คือถ้าเป็นคำสอนที่อยู่นอกศาสนาจะพูดถึงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์แต่จะหยุดอยู่แค่นั้น เช่นว่าสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็ตายอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาด้วย สัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีก็พูดถึงความไม่เที่ยงความไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยเป็นของธรรมดา แต่ว่าพอพูดอย่างนี้เสร็จไม่ได้มุ่งที่จะแสดงอริยสัจอะไร ไม่ได้ไปลงที่อริยสัจ แต่ถ้าเป็นคำสอนจะมีเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด จะพูดถึงวิปัสสนาแล้วก็จะต่อด้วยอริยมรรคต่อด้วยอริยผลแต่ถ้าเป็นนอกศาสนาก็จะอยู่แค่วิปัสสนาแล้วก็พอถึงคำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็พอละ เพื่อที่กิเลสไม่เกิดก็ถือว่าประสบความสำเร็จของเขาละ ฉะนั้นจุดมุ่งหมายแตกต่างกัน
ก็หมายความว่า มีการพิจารณาความไม่เที่ยง
ความเป็นทุกข์
ความเป็นทุกข์เนี่ยแต่ไม่ได้เข้าไปแตะต้องตัวสมุทัยเลย
คือการพิจารณาโดยที่ไม่ได้มุ่งเพื่อแทงตลอดอริยสัจ เขาไม่ได้ประสงค์ที่จะแทงตลอดอริยสัจ เขาประสงค์ที่ว่าการพิจารณาเหล่านี้ก่อให้ไม่เกิดบาปอกุศล นี่นะเท่านั้นเอง
ก็เท่ากับรู้ทุกขสัจอย่างเดียว แต่เลยไปนิดนึงว่าทุกขสัจนั้นไม่เที่ยง
เขาจะไม่สามารถประมวลสิ่งเหล่านี้โดยอริยสัจได้ เขาคิดไม่ได้ อย่างมากเขารู้แต่เรื่องกรรม นั่นนะถ้ามีกรรมสกตาเขาจะคิดไปหาถึงกรรม แต่กรรมไปจากไหนอีกเขาจะเลยไปไม่ได้กรรมมาจากอุปาทานอุปาทานมาจากตัณหาตัณหามาจากเวทนาเนี่ยนะเขาจะสาวอย่างนี้เองไม่ได้ ผู้ที่สาวอย่างนี้ได้มีอยู่สองท่านคือพระปัจเจกกับโพธิสัตว์กับสัมมาสัมพุทธโพธิสัตว์ พวกบุคคลที่เหลือทำไม่ได้ แม้แต่เทวดาทั้งหลายก็สาวได้ไปถึงกรรม แต่ก็ถ้าไม่ได้ฟังธรรมมาก่อน จะไม่เลยไปหากิเลสเนี่ยนะ เมื่อไม่เลยไปหากิเลสไปหาผัสสะเวทนาไปหาอายตนะทั้งหลายไปหานามรูปไปหามองเป็นกระแสวัฏฏะก็จะมองไม่ออก เมื่อมองสังสารวัฏไม่ออก หรือที่เรียกว่าปวัตตะเนี่ยนะเมื่อมองปวัตตะไม่ออกนิวัตตะก็มองไม่ออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกณฑ์คือนิโรธอริยสัจหรือมรรคอริยสัจจึงไม่ใช่ฐานะของบุคคลอื่น แต่ที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยเน้นคำว่าวิปัสสนาวิปัสสนานี่แปลว่าเห็นแจ้งโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นนั่นเองเนี่ยนะฉะนั้นไอการเห็นแจ้งโดยความเป็นของไม่เที่ยง สมัยก่อนคือสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกก็มีบุคคลที่เจริญอย่างนี้อยู่ แล้วก็กุศลกรรมเหล่านี้ก็นำเกิดอยู่นะ ผู้ที่พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงอันนี้เรียกว่าภาวนาเป็นบุญประเภทภาวนาภาวนาเหล่านี้นำเกิดอยู่เนี่ยนะที่เรียกว่าสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณอยู่ดี
ก็ที่กล่าวบอกว่า <coughs> ในสมัยก่อนที่ศาสนาพุทธจะเกิดนั้นเนี่ยมีแต่ปัญญาแต่ไม่มีอธิปัญญา
เจริญพรคือไม่มีปัญญาที่เป็นอุปนิสัยรองรับโลกุตระในชั้นสูงในชาตินั้นนะ คือไม่มีปัญญาที่เป็นฐานของอริยมรรค แล้วก็ เขาไม่ได้เจริญสิ่งเหล่านี้เป็นอาชีพว่างั้นด้วย นี่นะเขาเจริญชั่วครั้งชั่วคราว แต่ถ้ามีพระศาสนาขึ้น จะพิจารณาสิ่งเหล่านี้เป็นอาชีพใช้คำว่าอาชีพเลยเพราะว่าทำมากเว้นแต่หลับ อย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยนะการพิจารณาอุปาทานขันธ์ห้าของท่านเหล่านั้นเว้นแต่หลับจริงๆพอตื่นขึ้นมาท่านก็พิจารณาต่อ นะก็เจริญอย่างเงี้ยจนกว่าจะหลับอีกครั้งหนึ่งหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็พิจารณาอย่างเงี้ยต่อ หลับก็หลับน้อยลงเนี่ยนะเพื่อจะได้มาใคร่ครวญเรื่องนี้มากขึ้น ผู้ที่เจริญอย่างนี้จริงๆหลับไม่มาก เนี่ยนะจะหลับไม่มากจะใคร่ครวญมาก นะแต่ว่าจะใคร่ครวญโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็จะต่อด้วย อนัตตา แต่คำว่าอนัตตาเนี่ยนะเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นแหละคือ อนัตตาเพราะอะไรเพราะว่าในนั้นไม่มีอัตตสาระไม่มีนิจจสาระไม่มีสุขสาระแต่ความจริงมันเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ใช่ใครแล้วก็ไม่ใช่ ของใครแต่เป็นสิ่งที่เกิดจากปัจจัยทั้งหลายแต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดจากปัจจัยสิ่งนั้นก็คติของเขาก็คือมีความ ไม่เที่ยงเป็นธรรมดาแต่ทีนี้ถามว่ารู้แค่นี้พอไหมพอหรือยัง ไม่พอ จนกว่าจะรู้สิ่งเหล่านี้นะจนกว่าจะละกิเลสได้ คือการรู้ตามคำสอน เป็นการพิจารณาเพื่อจะละกิเลส อย่างเช่นการเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงจุดมุ่งหมายเพื่อละ มานะ การพิจารณาโดยความเป็นทุกข์เพื่อละ ตัณหาการพิจารณาโดยความเป็นอนัตตาเพื่อละทิฏฐิเพราะฉะนั้นปปัญจะธรรมกิเลสเป็นเครื่องเนิ่นช้าในอุปาทานขันธ์ห้า มันก็เกิดโดยอาศัยขันธ์ห้าแต่ผู้ที่พิจารณาขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็สามารถที่จะ ละคลาย โดยที่มีอัธยาศัยว่าสิ่งที่สงบระงับจากขันธ์ห้าเป็นสุขเขามีอัธยาศัยอย่างนี้ก่อนอยู่แล้ว ว่าความสงบระงับจากขันธ์ห้า เป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยนะ การที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยเป็นความสุขอย่างแท้จริงท่านมีอัธยาศัยอันนี้ก่อนอยู่แล้ว คือมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ก่อนหน้านี้ดีอยู่แล้วโดยสุตะ ถ้าเป็นสาวกทั้งหลายก็โดยสุตะแต่ถ้าเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่าน มีอัธยาศัยในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะอะไร สังเกตดูนะที่พระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะ เจริญวิปัสสนาหรือว่าพระวิปัสสีสิกขีเวสสภูกกุสันโธโกนาคมโนกัสสปะทั้งหลาย ท่านจะพิจารณาว่าโลกนี้ลำบากหนอ เป็นไปกับความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายถึงกันนั้นก็ไม่รู้ธรรมะที่ทำให้พ้นจาก ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายเหล่านี้เลยก็ยังจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตลอด แล้วท่านก็ใคร่ครวญต่อไปว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร ท่านก็สาวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะสาวจนเห็นกระแสของสังสารวัฏ จนเห็นกระแสของวัฏฏะ เมื่อเห็นกระแสของวัฏฏะแล้วก็ว่าเอ๊ะความเป็นไปของวัฏฏะเป็นอย่างนี้นะถ้าจะละละอะไรก่อนถ้าอะไรดับอะไรดับถ้าอะไรเกิดอะไรเกิดท่านก็เลยสามารถแทงตลอดทั้งสัจจะทั้ง4ประการทั้งทุกข์ทุกข์ก็คือวัฏฏะนั่นเองทุกขสมุทัยก็คือเหตุของสังสารวัฏหรือเหตุของวัฏฏะ ทีนี้ท่านก็บอกว่าธรรมะที่สงบระงับจากสิ่งเหล่านี้มีอยู่แต่ถ้าจะสงบจากสิ่งเหล่านี้นะ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับต้องดับที่ เหตุถ้าเหตุอันนี้ดับอันนี้ดับ ท่านก็ใคร่ครวญแล้วก็แทงตลอดอริยสัจซึ่ง การพิจารณาที่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมะที่พ้นทุกข์เนี่ยนะไม่ใช่บอกว่าทุกอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ พอเลยอันนี้ไม่ใช่ไม่พอแน่นอน อย่างในยุคนี้โดยทั่วๆไปโดยมากนั้นก็แหมพอถ้าเข้าถึงอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ก็ถือว่าโอ้โหสูงมากเลยนะ ไม่ธรรมดาละแต่ที่จะเลยไปกว่านั้นแล้วเลยไปยังไงอะไรต่อไปนี่ อันนี้เรียกว่าถึงทางตันอีกระดับหนึ่ง ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ศึกษาธรรมคุณเนี่ยน้อยไปหรือศึกษาพุทธคุณเป็นต้นเนี่ยน้อย ความเข้าใจในคุณของพระรัตนตรัยน้อยเพราะฉะนั้นถ้าใครมามองชีวิตเนี่ยนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแหมคนนั้นนี่ถือว่า เป็นที่ยอมรับแล้วนะว่า พลังจิตแก่กล้าระดับหนึ่งละ